บทที่ 5 เรียกได้ว่านี่เป็นบันทึกประสบการณ์การเป็นเด็กแว้นที่น่าอเนจอนาถที่สุดเท่าที่ภารักษ์เคยสัมผัสมาแล้วก็เป็นได้
พวกมึงขับเลนในกันดีๆหน่อยสิวะ หลบรถด้วย อย่าปาด อย่าแซงมั่วซั่ว เชี่ยฟาน มึงเบี่ยงออกจากแถวเพื่อ อยากตายห่าหรือไง
เสียงก่นด่าของเขียวดังลั่นถนนนอกจากลุกและมอเตอร์ไซค์ที่บ่งบอกว่าเป็นเด็กแว้นแล้ว ตอนนี้พวกเขาไม่มีคุณสมบัติของภาระสังคมอีกต่อไป เรียกได้ว่าขับรถเคารพกฎจราจรได้อย่างน่านับถือเลยทีเดียว
เขียวมึงอย่าเคี่ยวนักดิ ขับความเร็ว 20 นี่ มึงคิดจะให้พวกเราไปถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งตอนตี 3พรุ่งนี้เลยไหม
สเตฟานทนไม่ไหวแล้ว เครื่องเขาแต่งมาแพงนะ มาเล่นขับกระดึบกระดึบทีละจึกอย่างนี้ มีสิทธิ์ดับกลางทางได้นะโว้ย เขียวหรี่ตาเขม็ง
มึงอยากตายมึงปาดไปก่อนเลยไอ้เหี้ยไฟ
เล่นขับช้าแบบเนี้ยรถที่ขับตามหลังก็ชนมึงตายได้เหมือนกันนั่นแหละไอ้ห่า
อาหนูอายเสียงด่ากันของสองคนนี้จนหน้าแดงเหมือนจะเป็นลม ส่วนภูษากลับฝึกวิชาหูดับมาได้อย่างดีเยี่ยม ตอนนี้นอกจากขับรถชมวิวมองข้างทางอย่างสบายใจแล้ว ก็ไม่สนใจอย่างอื่นอีกเลย ภารักษ์สูดลมหายใจลึก เอ่ยแทรกขึ้นมา
งั้นเอาสัก30เถอะ ขับช้ามากเกินไปก็เสี่ยงอุบัติเหตุได้เหมือนกันนะ
เขียวกับสเตฟานมองเขม่นกันแวบหนึ่ง สุดท้ายแล้วก็ยอมถอยคนละก้าว เพิ่มความเร็วจาก 20 เป็น 30 ในที่สุด พวกเขาขับรถอย่างระมัดระวัง ค่อยๆเดินทางกันไปที่หมู่บ้านข้างๆ อย่างไม่รีบร้อน ความจริงแล้วหมู่บ้านนี้กับหมู่บ้านที่พวกเขาอยู่ มันไม่ได้ไกลกันเลย ถ้าขับรถด้วยความเร็วปกติ ต่อให้รถติดแต่ไม่ถึงชั่วโมงก็ถึง ถ้าบิดมิดๆในตอนถนนโล่ง บางทีไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำทว่าเพราะเล่นขับกันมาแบบคนวิ่งยังแซงได้ กว่าจะถึงที่หมายเลยใช้เวลานานมากทีเดียว พอถึงจุดหนึ่งก็ลงมายืดแข้งยืดขาเป็นระยะ ก่อนจะตัดสินใจแวะกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางกันก่อน
พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ววะ
อาหนูเหลือบมองท้องฟ้าอย่างประหวั่นหลังจากขี่มอเตอร์ไซค์ติดต่อกันมานาน
ช่วงผีตากผ้าอ้อมอีกแล้วเหรอ
สเตฟานดูดน้ำอัดลมจวบจวบภูษาเอ่ยบ้าง
เอาไงดีวะพี่ ขับกันต่อไหม ไหนๆก็จะถึงแล้ว
ต่อให้ไม่อยากยอมรับว่ากลัว แต่ในใจลึกๆ พวกเขาเริ่มหวั่นกับการขับรถมอเตอร์ไซค์ตอนไร้แสงสว่างเสียแล้ว ทุกคนเบนสายตามองไปยังเขียว คนที่เหมือนจะเป็นหัวหน้าผู้ตัดสินใจในทุกอย่างตอนนี้ อาหนูเอ่ยถาม
ตอนนี้เราก็ออกมาจากเขตชุมชนในหมู่บ้านตัวเองมาแล้ว มึงว่าเราจะปลอดภัยกันหรือยัง
เขียวกลับหันไปหาภารักษ์แทน
กูให้มึงตัดสินใจแล้วกัน
เอ๊ะ ไงงั้นน่ะ
มึงเป็นคนเดียวที่เจอผี เอาเซนส์มึงอะมึงว่าตอนนี้โอเคยังอะ
ภารักษ์เม้มริมฝีปากครุ่นคิด หลังจากลังเลอยู่นานเขาก็หยิบมือถือขึ้นมา
กูว่าดวงพวกเราไม่ค่อยดี ถ้างั้นเรียกคนในพื้นที่มารับน่าจะดีกว่าไหม ยังไงก็ต้องหาที่พักด้วย ฟ้ามืดแบบนี้คงขับกลับบ้านไม่ทันแล้ว
คนในพื้นที่เหรอ
ภารักษ์สีหน้าอึดอัดหน่อยๆแต่ก็ยอมกดโทรศัพท์ ต่อสายหาใครบางคนท่ามกลางสายตาสงสัยของเพื่อนๆในที่สุดอีกฝ่ายก็รับสายพร้อมกับเสียงทักทายสดใสที่ดังแวดออกมาจากลำโพงของชายหนุ่มปริศนา
ไงจ๊ะที่รัก
ภารักษ์ใครวะ
เขียวทำหน้าตะลึงภารักษ์สูดลมหายใจอีกเฮือกใหญ่ก็มาเล่นซะแบบนี้ไงเขาถึงไม่อยากติดต่อด้วย
ไอเสือสมิงไฟท่อซิ่ง
เด็กแว้นแก๊งคู่แข่งที่เตจะไปแข่งเบิ้ลเสียงท่อก่อนจะแหกโค้งประสบอุบัติเหตุตายไปนั่นเอง ทุกคนต่างงุนงงสงสัยว่าทำไมภารักษ์มีเบอร์ไอ้เสือได้ แถมยังดูสนิทสนมกันอีกด้วย แม้จะหมายถึงไอ้เสือสนิทกับภารักษ์ฝ่ายเดียวนะนะภารักษ์ทำหน้าผะอืดผะอมเอ่ยคุยต่อ
มึงอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
อยู่ฟาร์มจ้า ให้ข้าวเด็กๆอยู่ จะมาหาปะล่ะ
ไป
ฮะ
ก็มารับดิ
เสืออึ้งงันไปแวบหนึ่งแต่ไม่นานก็ตั้งสติได้เอ่ยอย่างคึกคัก
โอเค ตอนนี้อยู่ไหนอ่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าแจ่มสูตรโบราณ ร้านอยู่เส้นรอบเมืองก่อนเข้าหมู่บ้านมึงอะข้างๆมีปั๊มกับร้านขายของชำ
อ๋อ ตรงนั้นเอง รอแป๊บ เดี๋ยวใส่อานก่อน
ใส่เลยนะ เดี๋ยวมีเพื่อนมาด้วยอีก4 คนนะ
พวกไอ้เขียวอ่ะเหรอ โอเค
สายตัดไปแล้ว ภารักษ์ทำหน้าพูดไม่ออกบอกไม่ถูก ก๋วยเตี๋ยวในชามยังอืดสู้หน้าเขาไม่ได้เลยมั้งตอนนี้ เขียวเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง เริ่มสอบสวนทันที
นี่มึงไปสนิทกับไอ้เสือตอนไหนวะ
กูเปล่า ไอ้เตต่างหากที่สนิทกับมันน่ะ
แล้วไงแม่งเรียกมึงที่รักเนี่ย
สเตฟานยังคงจี้ถามต่อ
หรือว่ามึง
ก็กูชื่อภารักษ์ไง มันเลยเรียกกวนตีนแบบนั้นน่ะ
ภารักษ์ไม่รู้จะอธิบายความยุ่งเหยิงนี้ยังไง เอาเป็นว่าเตมนุษยสัมพันธ์ดีแม้ไอเสือจะเป็นเด็กแว้นแก๊งคู่แข่ง แต่พวกเขาก็ไม่ได้เขม่นกันดุเดือดอะไรป่านนั้นออกจะเป็นเพื่อนต่างหมู่บ้านที่สนิทสนมเฮฮากันดี ในฐานะของคนที่ชอบแต่งรถเหมือนกัน มีคนที่พูดคุยกันถูกคอรู้เรื่องย่อมสนุกกว่ามีศัตรูเป็นไหนๆอยู่แล้ว ส่วนภารักษ์เป็นเพื่อนสนิทเตอีกที ก็แค่ติดสอยห้อยตามไปด้วยบางครั้งและได้เจอเสือบ้างเวลาเตไปแข่งเสียงท่อกับอีกฝ่าย เดิมทีเสือก็ไม่ได้มาวุ่นวายอะไรกับพวกเขานักหรอก กระทั่งวันหนึ่ง เจ้านั่นดันมาถามเตว่าคนใส่เสื้อโอเวอร์ไซส์ลายไฟที่ชอบมาด้วยชื่ออะไร
ไอ้นั่นน่ะเหรอ มันชื่อภารักษ์
เสือทำหน้าสนใจ
เฮ้ย ชื่อน่ารักจังวะ ไม่เคยเจอผู้ชายชื่อนี้เลย
ใช่มาจำง่ายด้วย
เตพูดคุยด้วยรอยยิ้มภาคภูมิใจ ที่ก็ไม่รู้ว่าจะภาคภูมิใจอะไรกับชื่อเขานัก
เพราะชื่อแบบนี้ฟังแล้วพาให้รู้สึกว่ารักไง
เพราะแค่ถูกใจชื่อ เสือเลยเริ่มเข้ามาคุยเล่นกับเขาด้วยแต่เพราะดันเป็นคน alert มากไปหน่อยภารักษ์ที่ค่อนข้างเงียบๆไม่สังคมเลยรับมือไม่ถูกแต่ภารักษ์ก็ไม่ใช่คนเย็นชาอะไรขนาดนั้น ถ้าอีกฝ่ายทักทายมาเขาก็ตอบปกติ แต่ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันคือในวันที่เตตาย เสือโทรมาหาเขาน้ำเสียงเมาไม้ปนสะอื้นไห้
ขอโทษ
ในสายนั้นมีแค่คำพูดสั้นๆสองพยางค์เท่านั้น เพราะตกลงว่าจะแข่งเสียงท่อกันทำให้เตที่ขับไปลองท่อเจออุบัติเหตุ เสือพอรู้ข่าวเข้าก็ตกใจมาก เขาโทษว่าความผิดส่วนหนึ่งมาจากตนเอง และละอายใจเกินกว่าจะมางานศพของเตได้ เลยค่อยๆเงียบหายจากกันไป ภารักษ์ไม่คิดว่าตนเองจะมีธุระอะไรติดต่ออีกฝ่ายอีกเลยรู้สึกอึดอัดไม่มากก็น้อย ทว่าหลังจากได้ยินน้ำเสียงดีใจจากปลายสายก็ทั้งขันทั้งฉิว ไม่นึกติดใจเอาความอะไรอีกแล้วการที่เตด่วนจากไปไม่ใช่ความผิดของไอ้เสือไม่ใช่ความผิดของผารักไม่ใช่ความผิดของใครทั้งนั้นถ้าหากไม่มีเรื่องผีสางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจริงๆนะ ระหว่างรอเสือมารับ พวกเขาก็มาจับกลุ่มยืนพิงรถมอเตอร์ไซค์ต่อที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวฆ่าเวลา ยืนมองท้องฟ้าที่ค่อยๆกลายเป็นสีส้มแสด ดวงอาทิตย์ใกล้ถูกทิวเขากลืนหายลับขอบฟ้า กลางคืนกำลังจะมาเยือนอีกครั้งหนึ่ง เขียวอดนอนมาจวนเจียนจะเข้าวันที่สี่อ้าปากหาวกว้าง
โอ้ย ว่าไปแล้วนี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่จะได้คุยกับไอ้เสือดีๆ
นั่นสินะ ส่วนมากเจอผ่านๆแต่ในกลุ่มเฟซเวลาที่เด็กแว้นแถวนี้น่ารวมตัวกันน่ะ
สเตฟานว่าบ้าง
ไม่คิดเลยว่าไอเตจะไปสนิทกับเสือสมิงไฟท่อซิ่งนั้นได้
ไอ้เตมันชอบเสียงท่อนี่นะ เห็นว่าไอ้เสือมันก็สายแต่งท่อด้วย คนชอบอะไรเหมือนกันจะสนิทกันเร็วก็ไม่แปลก
อาหนูว่าบ้าง
อ้าว พวกพี่ไม่ได้เป็นแก๊งคู่แข่งที่แข่งกันอยู่บ่อยๆหรอ
ภูษาถามอย่างไร้เดียงสาเพราะเขาไม่ได้มาร่วมกลุ่มด้วยตอนดึกๆทุกวัน เลยไม่รู้สังคมโลกทางนี้นักภารักษ์อธิบาย
โดนจับเป็นคู่แข่งเพราะว่าอยู่แถบถิ่นเดียวกันเฉยๆนะเวลาพวกกลุ่มใหญ่นัดรวมตัวเขาก็ชอบจัดแข่งกันในโซนเดียวกันก่อนข้ามเขตเวลาเจอไอ้เสือก็จะเจอคนอื่นๆปนอยู่ด้วยบิดแข่งกันเป็นกลุ่มใหญ่ไม่ได้เจอกันตัวต่อตัวบ่อยมากนักหรอก
อ๋อ งี้นี่เอง
เด็กแว้นแถวชนบทมันก็เหงางี้แหละ
สเตฟานนั่งยองกับพื้นอย่างเบื่อหน่าย
ถ้าได้เข้ากทมก็ดีดิ กูอยากปาดเอวพิ้วๆ อยากนอนขับรถเก๋ๆ
มึงแก้คำสาปแหกโค้งก่อนไหมล่ะ
อาหนูเอื้อมระอา
อาหนูมึงอย่าเรียกคำสาปดิ มันยังไม่ถึงขั้นนั้น
สเตฟานกุมหัวโอดโอย เหล่าสหายพูดคุยเล่นกันไปมา ภารักษ์ยืนฟังอย่างเดียวยกยิ้มขำ กระทั่งสังเกตเห็นท่าทางหงุดหงิดของเขียวที่กำลังสั่นขากึกๆอยู่คนเดียว ยิ่งคล้อยเย็นสภาพไอ้เขียวยิ่งเหมือนซอมบี้เข้าไปทุกที เหตุผลหนึ่งเพราะเขาอยู่เฝ้าภารักษ์ทั้งคืนด้วย เห็นเช่นนั้นแล้วก็อดรู้สึกห่วงไม่ได้
เขียว มึงไหวปะเนี่ย
กูแค่อดนอนมากไปเฉยๆ อยากบุหรี่ด้วย ช่างเหอะ
อยากมึงก็สูบดิ
เขียวยกมือขึ้นมา สุดท้ายก็เอามันมากอดอกแทน
ไอ้เหี้ยเตไม่อยู่แล้ว ไม่มีคนสูบด้วย สูบไปก็เท่านั้นน่ะ
เขียวสั่นขาต่อไปอย่างอดทน ใต้ตาดำคล้ำรีปลือเล็กน้อย
นั่นเชี่ยอะไรวะ
เอ๊ะเหรอ
ภารักษ์หมุนหน้าไปมองตามสายตาของเพื่อน ก่อนจะเบิกตาโตอ้าปากค้าง มือถือของเขาพลันสั่นอืดๆ เพราะมีสายเรียกเข้าในจังหวะเดียวกัน ภารักษ์ค่อยๆยกมือขึ้นกดรับ อีกฝั่งของปลายสายดังออกมาพร้อมเสียงกุบกับกุบกับ
ใช่ที่อยู่หน้าร้านนั้นปะ เห็นคนหัวเขียวๆละ ไอ้เขียวแน่นอนเลย วู้ฮู้
พวกภารักษ์ต่างตะลึงอึ้ง เขียวหมุนตัวหนีทันที
กูกลับละ
หยุดเลยสัตว์ อย่าทิ้งเพื่อน
เสือโผล่มาแล้ว ในนามแก๊งสมิงไฟท่อซิ่ง แต่ที่ขี่มาไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แต่เป็นม้า เด็กแว้นแต่ขี่ม้า ขี่กันมาเป็นฝูงด้วย อะไรของพวกมึง ภารักษ์พูดไม่ออกบอกไม่ถูก พอๆกับบรรดาคนที่เหลือ ที่ได้แต่ยืนแหงนหน้ามองม้าตาปริบๆ เสือและสหายอีก4 คนก็ควบม้ามาหยุดอยู่ตรงหน้าพวกเขาพอดี กระโดดลงมาทักทายภารักษ์เสียงใส
ไม่เจอกันนานเลยนะเตง มากอดหน่อย
เดี๋ยว อย่าเข้ามานะ
ภารักษ์ถอยกรูด
มอไซค์พวกมึงไปไหนอะทำไมขี่ม้ากันมา
ทันใดนั้นสเตฟานที่กำลังยืนอึ้งก็เอ่ยโพล่งขึ้นมา
นะหรือว่าที่มึงป่าวประกาศในกลุ่มว่าจะเลิกแว้นมอไซค์ความจริงแล้วหันมาเอาดีทางนี้เองเหรอ
ฮะ มีเรื่องนั้นด้วยเหรอ
ภารักษ์งุนงง
ตอนไอ้เสือโพสต์อำลาวงการกลุ่ม มึงนอนสลบอยู่ไง ไม่รู้ไม่แปลก
เขียวแจกแจง เสือทำหน้าเศร้าสลด
ใช่ ต่อจากนี้กูเลิกแว้นมอไซค์แล้ว ไม่มีสมิงไฟท่อซิ่งอีกต่อไป
มึงเลยมาขี่ม้าแว้นแทน
ตามนั้น
ไอ้เหี้ย
เสือทำท่าเจ็บปวดรวดร้าว
พวกมึงอย่ามาบูลลี่น้องๆกูนะ ตอนนี้กูกำลังหาวิธีพัฒนาเกือกให้วิ่งส่งเสียงดังๆอยู่ เดี๋ยวกูจะเป็นผู้พลิกโฉมวงการเด็กแว้น กูจะแสดงให้เห็นว่าแว้นแบบออร์แกนิกวิเศษยังไง
โอเค กูไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมไอ้เวนนี่สนิทกับไอ้เตได้
เขียวบรรลุธรรม สมองพวกนี้ไม่ใส่ผ้าเบรกเหมือนกันเดะเลย พอพูดถึงเต ความสดใสของเสือก็เหมือนจะลดลงมาเล็กน้อย เขาส่งยิ้มกว้างแทน
แล้วนี่มีธุระอะไรกันคงไม่ได้มาท้าแข่งใช่ไหม
เปล่า แค่อยากขอความช่วยเหลือหน่อย
ภารักษ์เป็นตัวแทนเอ่ย
ที่หมู่บ้านมึงมีวัดอยู่กี่ที่
มีสองที่มั้ง
หลวงตาที่วัดป่าบ้านพวกกูมางานวัดที่หมู่บ้านมึงอะพอรู้ไหมว่ามางานอะไรที่วัดไหน
เสือเอ่ยทันที
งานวัด มาถึงงานล้างป่าช้านะ
เหล่าเด็กแว้นสะอึกอึ้งแค่ชื่อก็ชวนใจวิววิวแล้ว
พี่มันคืออะไรอะชื่อโคตรน่ากลัวเลย
ภูษากระเถิบมาหลบหลังภารักษ์ภารักษ์ตอบไม่ถูกเขาเคยได้ยินอยู่เหมือนกันพิธีกรรมที่เรียกว่าล้างป่าช้าเนี่ย แต่ถึงรู้จักก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
แป๊บนะเสิร์ชหาก่อน
สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เวลาจะโหลดแต่ละหน้าเลยช้าเอามากๆหลังจากสุ่มเลือกเว็บแรกมาเปิดดูก็ได้ความว่ามันคืองานของศพไร้ญาตินั่นเอง ถึงชื่อจะฟังดูน่ากลัวแต่ก็เป็นงานพิธีบุญกุศลใหญ่ ไม่ใช่งานน่ากลัวอะไรอย่างที่คิด แต่ต่อให้ไม่น่ากลัว อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับศพหรือคนตายตอนนี้ก็ทำให้ไม่น่าไว้ใจอยู่ดี
ตอนตกดึกมีงานวัดด้วยนะ ไปเที่ยวกันมา
เสือโฆษณา
พวกกูไม่ได้มาเที่ยวเล่นหรอกแต่มาตามหาหลวงตาเอื้อนต่างหาก
เขียวเอ่ยแทรกด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียว
มันมีเรื่องที่อธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ไม่ได้เกิดขึ้นเดี๋ยวเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับเตด้วย แต่กูไม่สะดวกจะพูด มึง get point กูใช่ไหม
เสือใบหน้าเคร่งเครียด เขาเริ่มเดาบางสิ่งได้รางๆ
แต่นี่ก็โพเพแล้วหลวงตาอาจจะจำวัดไปแล้วก็ได้ ไม่สู้ไปหาพรุ่งนี้เช้าเล่า น่าจะปลอดภัยกว่านะ
ไม่เป็นไร กูตกนรกอยู่แล้ว บาปกว่านี้ก็ไม่ติด ต่อให้หลวงตาจำวัดแล้วกูก็จะปีนกุฏิไปปลูก ตอนนี้พวกกูรู้สึกว่าขับมอไซค์เองไม่ได้ไม่ปลอดภัย
เขียวเอ่ยขอ
พวกมึงช่วยพากูไปที่วัดที
เสือไม่ปฏิเสธเขากล่าว
ถ้างั้นก็ปีนขึ้นหลังน้องๆมาเลย
พี่เขียวแล้วมอไซค์พวกเราล่ะ
ภูษาชี้นิ้วไปที่มอเตอร์ไซค์
จอดไว้นี่ก่อนป้าแจ่มแกไม่ด่าหรอก
เสือกล่าวให้ทุกคนวางใจ
รีบกันอยู่ไม่ใช่เหรอขึ้นมาเร็ว
นี่จึงเป็นครั้งแรกที่พวกเขาซ้อนท้ายขี่ม้าสเตฟานถึงกับตัวสั่นสะท้านด้วยความตื่นเต้น
กูรู้สึกชีวิตป๊อปมากเลยตอนนี้
ที่อะไรของมึงชีวิตป๊อปพูดจาไม่รู้เรื่องกันทุกวันละ
เขียวหงุดหงิดเกินทน อดนอนก็ปวดหัวจะแย่แล้ว ยังต้องมาฟังคำพูดประหลาดๆจากสเตฟานยามาโมโตะอีก เสือหัวเราะร่าชอบบรรยากาศของแก๊งนี้เหลือเกิน
<laughs> กอดเอวแน่นๆนะน้องเห็นงี้แต่เด็กพี่เขาแรงดีนะจ๊ะ
ใครน้องไม่ทราบ ได้ข่าวว่าอายุเท่ากันนะ
ภารักษ์ชะโงกหน้าผ่านไหลเอ่ยเอื่อมๆ เสือกลับไม่เสียเวลาหยอกล้อต่อ กระตุกบังเหียนให้ม้ายกขาหน้าทีหนึ่งเหมือนยกล้อแกล้ง ภารักษ์สะดุ้งโหยงสวมกอดเอวอีกฝ่ายแน่นอย่างตกใจ
จุจุพี่ชายอายุ19ต่างหากแต่ซ้ำชั้นมาปีหนึ่งยังไงพี่ก็แก่กว่าปีหนึ่งนะจ๊ะ
แม้ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องน่าอวดยังไง แต่ภารักษ์ขี้เกียจพูดกับอีกฝ่ายแล้ว เลยเลือกจะเงียบแทนคำตอบ เสือให้สัญญาณกลุ่มเพื่อนอีก4 คนด้านหลังก็ควบม้าออกวิ่งตามเขาไปข้างหน้า ถึงจะดูแปลกอยู่บ้างแต่ม้าพวกนี้ได้รับการฝึกมาดี พอได้ควบขี่เร็วๆก็ให้ความรู้สึกแปลกใหม่ไม่น้อย เรียกได้ว่าสนุกไปอีกแบบ ติดอยู่อย่างเดียวคือปวดเอวสุดใจเมื่อยขาสุดขีด คนอายุเยอะที่สุดในกลุ่มอย่างอนูเห็นว่าก้นกบแทบแหลกสลายเป็นผุยผงเลยทีเดียวตอนขาแตะพื้น เสือพาเขาเข้ามาในวัด จอดผูกม้าไว้ด้านนอกในฐานะที่เป็นเจ้าถิ่นและเดินนำพวกภารักษ์เข้าไปในวัดให้ แต่เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อคนกวาดศาลาวัดบอกว่า
หลวงตาเอื้อนกลับไปแล้ว
หา
ฮะ
พวกภารักษ์แทบอุทานพร้อมกัน
กลับไปแล้วเหรอครับ
เออ เพิ่งกลับไปวันนี้เอง
แปลว่าเราสวนกับหลวงตาเหรอ
อาหนูแทบทรุดร้อง
มันอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ยอย่างกับผีบังตา
สเตฟานบ่นอุบ
ตามที่ลุงโลดบอก มันก็ใกล้ถึงเวลาหลวงตากลับวัดหมู่บ้านเราแล้วจริงๆ
เขียวเอ่ยอย่างจนปัญญา หากเป็นปกติตอนนี้เขาต้องโมโหเลือดขึ้นหน้าแต่ตอนนี้เหนื่อยเกินกว่าจะอาละวาดอีกต่อไป คลาดกันไปคลาดกันมาสุดท้ายพอตามมาถึงที่ก็ไม่ทันอยู่ดี ภารักษ์อดรู้สึกนอยไม่ได้ แต่จะตัดพ้อถามหาความยุติธรรมก็ใช่เรื่อง เพราะตอนนี้ต่อให้โวยวายไปก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เสือเดินมาปลอบใจพวกเขา
ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยก็รู้ว่าหลวงตาเอื้อนกับหมู่บ้านพวกมึงแล้วยังไงก็ได้เจอแน่ว่าแต่คืนนี้พวกมึงพักที่ไหนกันขับรถตอนกลางคืนไม่ปลอดภัยใช่ไหม มาพักที่บ้านไอ้กุ๊กไหม
กุ๊กเหรอใครนะ
คนที่ให้เขียวซ้อนมาคนนั้นแหละลูกเจ้าของฟาร์มมา
ทำไมลูกเจ้าของฟาร์มม้ามาเป็นเด็กแว้นได้เนี่ย ภารักษ์นึกสงสัย แต่ขนาดเด็กเด๋อๆอย่างภูษายังอยากเป็นเด็กแว้นได้ ลูกเจ้าของฟาร์มม้าจะอยากเป็นเด็กแว้นบ้างก็คงไม่แปลกหรอกมั้ง พวกเขาจึงได้พักเป็นฟาร์มม้าของเพื่อนไอเสือที่ชื่อกุ๊ก ฟาร์มม้านี้ไม่ใช่ฟาร์มไก่กาแต่เป็นฟาร์มม้าแข่งที่มีเปิดสอนขี่ม้าด้วย พื้นที่กว้างขวางหลายไร่ให้ม้าวิ่งออกกำลังกาย เปี่ยมไปด้วยกลิ่นอายธรรมชาติและอากาศบริสุทธิ์ของชนบท ทำให้ม้าของที่นี่สุขภาพดีแข็งแรงกันทุกตัว กุ๊กเพิ่งเข้าวงการแว้นได้ไม่นาน พอมองดีๆแล้วลุคของเขาก็ไม่เหมือนเด็กแว้นเลยสักนิด สาเหตุที่มาสายนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เพียงแค่อยากเปิดหูเปิดตาเท่านั้น เรียกได้ว่าเขาเป็นลูกคนรวยของคนแถบนี้เลยก็ว่าได้ แต่เพราะเหตุผลส่วนตัวจึงไม่อยากไปเรียนอยู่ในตัวเมืองแออัด นอกจากนั้นแล้วยังเป็นคนประเภทสุภาพที่ไม่พูดคำหยาบคาย เล่นเอาเหล่าคนถ่อยสถุนเช่นพวกเขาไปไม่เป็นพูดไม่ถูกกันเลยทีเดียว
บ้านพักคนงานตรงนี้ไม่มีคนอยู่ พวกนายพักได้เต็มที่เลยนะ
กุ๊กพาพวกเขามาที่บ้านพักปูนเปลือยชั้นเดียวในฟาร์ม
รถของพวกนายพวกฉันขับมาให้แล้ว จอดอยู่ตรงนู้น
ขอบใจนะ
ภารักหันไปเอ่ยขอบคุณแทนเพื่อนๆ เขียวไม่พูดพร่ำทำเพลง เขาตรงดิ่งไปที่ฟูกนอน ร่างถึงนวมผ้าปุ๊บก็หลับเป็นตายในสภาพคว่ำหน้า สเตฟานกับอนูเหนื่อยมาทั้งวัน ขี่ม้าครั้งแรกเกร็งจนปวดเอวไปหมด แต่สเตฟานติดใจการขี่ม้ามาก รู้สึกว่ามันช่างจ๊าบเข้ากับลุคชื่อสเตฟานลูกครึ่งมาก เลยเลียบเลียบเคียงเคียงถามเรื่องขี่ม้ากับกุ๊กอยู่หลายรอบ
ถ้านายอยากเรียนก็มาได้ เป็นเพื่อนเสือคิดไม่แพงหรอก
ไม่แพงนี่เท่าไหร่
1,000 กว่าบาท
สเตฟานชะงัก ต่อให้1,000 กว่าบาทนี่จะลดให้แล้ว แต่สำหรับเขาก็แพงอยู่ดี
ถูกกว่านี้หน่อยได้ไหม หรือว่าไอ้เสือนี่ก็จ่ายเงินเรียนเหรอ
เปล่าหรอก พวกเสือเราสอนให้ฟรีน่ะ
เอ้างั้นสอนให้กูเราฟรีด้วยดิ
ถ้างั้นนายคงต้องขี่ม้าแคระแทนแล้วล่ะ
ไม่ขี่ก็ได้โว้ย สเตฟานงอนจนเดินหนี ภูษาง่วงงุนเต็มที นอนซุกหมอนข้างหลับตามเขียวไปติดๆ ทุกคนต่างเริ่มทยอยกันถ่านหมด จึงเป็นภารักษ์ที่เดินออกไปส่งกุ๊กที่หน้าประตู
ถ้ามีอะไรอยากได้เพิ่มก็โทรบอกเสือนะ เดี๋ยวเขาจะมาให้เอง
กุ๊กเอ่ย
ขอบใจอีกรอบนะ เพิ่งเจอกันแท้ๆ ต้องรบกวนหลายเรื่องเลย
ไม่เป็นไรหรอก เราไม่ได้ลำบากใจอะไรขนาดนั้น
แต่ไม่คิดเลยนะว่าไอ้เสือจะใช้ม้าแว้นแทนมอไซค์เนี่ย กุ๊กก็ไปบ้าตามใจมันซะได้
กุ๊กส่งยิ้มบางๆให้เขา เอ่ยมาประโยคหนึ่ง
เพราะถ้าไม่ทำแบบนี้เสือก็น่าสงสารนะสิ
เอ๋
เพื่อนที่เสียไปชื่อเตใช่ไหม เสือคิดว่าเขามีส่วนต้องรับผิดชอบกับการตายของเต เลยรู้สึกแย่มากซะจนขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้แล้วนะ แค่เห็นท่อรถก็รู้สึกแย่แล้ว ทั้งที่เคยเป็นสิ่งที่ชอบที่สุด ในวันนี้กลับไม่อยากเห็นมันอีก แต่ก็ยังรักความเร็วมากจนทิ้งไม่ลง เราเลยลองเสนอว่าใช้อย่างอื่นแทนสิ เขาเลยมาขอใช้ม้าแทน ถึงมันจะดูแปลกไปหน่อย แต่ก็ทำให้เสือกลับมามีความสุขได้อีกครั้ง เท่านี้ก็ดีแล้วล่ะ เราเองก็สนุกด้วย
กุ๊กส่งยิ้มกว้างให้กับเขา
ช่วงดึกๆยุงเยอะ ปิดหน้าต่างดีๆนะ
อือ
ภารักษ์ขานรับเสียงเหม่อลอย ไม่น่าเชื่อเลยว่าการจากไปของเตจะทิ้งบาดแผลเอาไว้ในใจของผู้คนมากมายเพียงนี้ กุ๊กส่งยิ้มเดินจากไป แล้วก็ได้เวลาพารักเข้านอนบ้าง เขาเหนื่อยล้ามาทั้งวัน ตั้งแต่รู้สึกตัวตื่นมาก็ยังไม่ได้พักเลย เรี่ยวแรงแทบไม่เหลือแล้วเช่นกัน เขาเดินร่างสโลสเลไปที่ฟูกนอน ทิ้งตัวลงเบียดภูษา หลับตาไปแค่ครู่เดียวก็ล่วงสู่นิทราอย่างง่ายดาย เหนื่อยมากเสียจนลืมครุ่นคิดถึงความฝันก่อนรู้สึกตัวตื่น และอะไรหลายๆอย่างโดยสิ้นเชิง ภารักษ์เชื่อว่าตัวเองหลับลึก เขาไม่รู้สึกตัว จึงไม่รู้เลยว่าในตอนกลางดึก จู่ๆตัวเองจะลุกขึ้นมาเดินละเมอได้ ดวงตาที่เปิดเพียงครึ่งเดียวปลือลืมขึ้นเหมือนคนไร้แววตา ในขณะที่เหล่าสหายกำลังหลับปุ๋ย ภารักษ์คล้ายถูกบางสิ่งเรียกหา เขาค่อยๆยันตัวนั่งแล้วลุกจากฟูกไป ภูษาที่นอนซุกตัวขดเป็นก้อนกลมอยู่ด้านข้างภารักษ์งัวเงียตื่นมามองแวบหนึ่ง เห็นว่าภารักษ์ลุกเดินออกไปข้างนอกก็ไม่ได้สนใจจะลุกมาดู ม้อยหลับไปต่อเพราะคิดว่าพี่เขาคงไปเข้าห้องน้ำแต่ใครจะไปคาดคิดเล่าว่าในตอนตี 3ของคืนนั้นภารักษ์จะละเมอไปหามอเตอร์ไซค์ของตัวเอง ขึ้นขี่แล้วบิดออกจากฟาร์มมุ่งหน้ากลับหมู่บ้านตัวเองมันดื้อๆอย่างนั้นเลย ภารักษ์ไม่รู้ตัว เขาไม่รู้เลยจริงๆ เพียงแค่รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเรียกเขา และเขาต้องไปหา ไม่สามารถต้านทานได้ เขาขับมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วมิดคันเร่งโดยไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น ใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีก็มาจอดอยู่หน้าซอยข้างวัดของหมู่บ้านตนเอง เมื่อถึงที่หมายภารักษ์ก็สับประงกครั้งหนึ่ง จนหน้าเกือบทิ่ม เขาถึงรู้สึกตัวตื่นเต็มตา
เออฮะ
ภารักษ์ตาสว่างวาบตกใจจนพูดไม่ออกค่อยๆเงยหน้ามองไปรอบด้าน ครั้นพบว่ามันคือที่ไหนและมันไม่ใช่ความฝัน ขนทั่วตัวของเขาก็ลุกชัน ความมืดเบื้องหน้าของซอยข้างวัดเจ้าปัญหาเงียบสงัดวังเวง แต่กลับคล้ายกำลังกวักมือเชื้อเชิญให้เข้าไปข้างใน